พี่น้องพร้อมไป
พร้อมแล้ว
กันมันตายก็จะเอาผัวใหม่มืออื่นนี่แหละ <laughs> ฮุกี้ <laughs> ออกอีหยังมันหัวว่าคอยจะซื้อเจ็ดสามห้าไปออกห้าศูนย์ศูนย์ยังมาหาศูนย์ศูนย์ทั้งหน้าทั้งหลังยังคอยจะขึ้นหัวขี้แตกอยู่เนี่ยเลขหัวขี่นี่ <laughs> บ่ได้เสแสงอีหยัง มานี่นกตัวนี้นะเจิดลงมาคอยจอดมอเตอร์ไซค์เบิ่งว่ามันสิไปฮอดไสแล้วมันคาบอีหยังในปากเฮ็ดแพ่แว่อยู่นี่ มันบ่แม่นเรื่องบังเอิญ มันปาฏิหาริย์ให้ข่อยคักๆแล้วว่าเทวดาที่ตนที่ตนข่อยบ่เพิ่นคือสิมาบัดข่อยจอดมอเตอร์ไซค์ปึ๊บ
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
พร้อมไปพร้อมไป
พร้อมพร้อมค่ะ
ผู้ใดมีเข่าบ่เนี่ย
เขาอยู่ในรถข่อยเด้อ มีฮอตแจว
เอามาให้ข่อยแหน่
เอาไหมเพิ่นแน่ อ่าสวัสดีเป็นทางการเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> สวัสดีค่ะเป็นทางการค่ะ
บางหันบ่ท่านเป็นทางการบ่
แม่น มาแล้วโยมจ๋าอาตมาปวดหัวเป็นไข้อาตมาเอาที่คาดผมมาใส่สำบายใจกว่ากินพารา อันนี้เฮาคลายเครียดพี่น้อง ขำขำย่ำบาย
ยัง สมงัวบ่สมงัวไปผู้พัน
ขำขำย่ำตัวเลขลาย พี่น้องอดสาเบิงในนะพี่น้องนะเพราะว่าหยังละอันตัวเลขที่เว้าสู้ฟังนี่ คอยมีฮอดหลัก
บ่ได้บ่ได้คือเก่า
อันนี้ตัวเลขนะพี่น้องเนาะตัวเลขคอยไปขายเลขอยู่คำสนดเม็ดเดียวแข็งๆ เม็ดเดียวแข็งๆพี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้ข่อยแน่
ผู้ก็เอามาผู้ใดอยาก
เจ้ามือก็เจ้าโทรมาหาแม่ค้าลอตเตอรี่คำสนด
มากินแน่
เม็ดเดียวคือเก้าสามนะพี่น้อง
มีบักพริกบ่
เอา สวัสดีเจ๊จินดาครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อันว่าท่านใส่น้ำก็มี
<laughs>
มีบักพริกบ่
ข่อยเป็นผู้งามพี่น้อง บ้านนี้ข่อยกับเป
เอามาให้นางได้คือไปใกล้นะถึง
อืม อยู่คำสนดพี่น้องเอ้ยกระเจ้าโทรมากวดเลขตัวเดียวเม็ดเดียว
เดี๋ยวนะบ่ท่านได้
อันนี้บ่แม่นเลขของผู้ขาผู้ขาไปสารแหน่เลขของผู้อื่น <laughs> บ่แม่นเลขของผู้ขาไปสารแหน่เลขของผู้อื่นมามาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังเนาะค่ะพี่น้องเนาะเพราะว่าในช่วงนี้น่ะเฮาน่ะ มีตัวเลขหลาย ทุกสำนักทุกอาจารย์ก็เตรียมพร้อม บาทนี่ เฮาก็เตรียมพร้อมคือกัน เพราะว่าอยู่ในคำสนดผู้ขาไปขายลอตเตอรี่มามีเจ้ามือใหญ่เพิ่นมาสั่งงัดตัวเดียวแข็งๆคือสามเก้าเก้าสามพี่น้อง อันนี้ พอมาได้ยินจังซี่ผู้ขาก็ตกใจผู้ขาคือบ่ได้ซื้อสามเก้าเก้าสามเนาะผู้ขาคือซื้อหกแปดพี่น้องนี่แหละค่ะ มันเลยเครียดค่ะพี่น้อง มีคนเบิ่งข่อยไปเนี่ย
มีจะคนเบิ่งดูมันเหมือนบ่
กล้องหนึ่งมีพอสองคนบ่
เอาเอาเอาเบิ่งข่อยเนี่ยพี่น้องสิเว้าสู้เรื่องเลขให้ฟัง
ร้อยอยู่บ่
อืม เอามีคนเบิ่งข่อยปะเนี่ย
มีมันหยังสันนางเธอเลือเทเล่อยู่หมู่นี่มีแต่คน
เอาในโทรศัพท์คือบ่มีคน
เราจะว่าเบิ่งบ่
อันนี้จะคนอันนี้
เจ็ดคนอีกอันหนึงมันร้อยหกสิบสามร้อยหกสิบสี่คน
ของ
มาหลายๆคนเนี่ยค่ะพี่น้อง
โก้ พารวยสวัสดีหนึ่งท่าน
สัญญานั้นมาดี
สัญญามันบ่คักค่ะ
เอาเบารอดเพิ่นได้เห็น
เดี๋ยวค่ะเนาะ ข่อยกระซูคือเก่า เพราะว่างวดนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ
เพิ่นบ่ให้ตั๋วเพิ่นบ่ให้ตั๋ว
งวดนี้ ผู้ขาซื้อเลขโตเดียวไปลานเฮือนผู้ขาฝันจนไหลเหลือไหลเลืองนั่นมาฝันจนไหลเหลือไหลเลือง
นั่นเด้ผู้เพิ่น
นั่นเลยค่ะ
นั่นล่ะค่ะ
ผู้นอนอยู่ทั้งรถนี่ค่ะผัวผู้ขา
โอ้
เออ นี่ล่ะค่ะ ฝัน เมื่อคืนนี่ เขียนเลขหนึ่งหกแปดเข้าไปในหัวบนนอน เสื่องผัว ผัวฝันจนห้องบัดเฮียนค่ะพี่น้องจนเออมันห้องมันไหลไปเลย มันสิฝันจังไดวะสันนะบ่กล้าปลุก เพราะว่ายัง กันมันตายก็จะเอาผัวไม่มือนี่แหละ
ผัว
เอ๊ะ
สองยังรอคิวอยู่
ผัวผัวมือสองยังรอคิวอยู่
แสดงใคร
เออ
ประแดกที่วัด
แม่นล่ะค่ะพี่น้อง เบิ้งข่อยแน่พี่น้อง กดไลค์กดแชร์ให้แน่ค่ะ เพราะว่า YouTube เพิ่นตั้งอยู่นี่มันสิเปียงแบตบ่มีคนเบิ่งอะค่ะ <laughs> เอิ้นมาเบิ่งแน่พี่น้อง สิมาเว้าเรื่องเลขสู่ฟังก็สิซื้อหกแปดแปดหกไว้นะคะพี่น้อง ไปขายลอตเตอรี่นุกบอกว่า หกแปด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  คันข่อยบ่เลขบ่ออกหกแปดมึงเด้อยกนกตัวนี้ย้อนตะขออันนี้แหละค่ะกับบ่ตีเพิ่นเนาะแต่แต่ว่ามัน มันมีคุณค่าเนาะค่ะคันผู้ใดซักผ้ากะ ลองลองลองสั่งเบิ่งแล้วก็ลอง ลองเอามาใส่เบิ่งว่ามันเฮาสิถือเลขบ่ค่ะ
เบอร์โทรหน้าจอเนี่ยเนาะ
ฮะเบอร์โทรก็อยู่หน้าจอเพิ่นนะค่ะเด้อ
ดีดีครับดีหลี
ดีอีหลีนะค่ะ เพราะว่าหยังเห็นบ่นี่หากับมาเห็นบ่งวดบางยานี่ ศูนย์กับมานี่เห็นบ่แต่ว่าบ่มักศูนย์ค่ะ
ครับ
แม่นอยู่ในกระเป๋าตลอดเนี่ยค่ะ เงินกับบ่ขาดกระเป๋าเด้อค่ะเด้อเพราะเพราะมันสิขาดมันกับเกี่ยวมากคือเก่าค่ะย้อนตะขอสร้างอันนี้ค่ะ
ที่ขาในกระเกียวมันก็
เกี่ยวมากคือเก่าค่ะบ่แม่นเกี่ยวสร้างได้จังเดียวเกี่ยวเงินมาจากกระเป๋าเฮาก็ได้ค่ะจ้า
ครับ
ลองเบิ่งนะคะเด้อมักก็ซื้อมาค่ะ ลองเสียงโชคลองเบิ่ง
เบอร์โทรหน้าจอเนาะ
นี่นะคะเบอร์โทรหน้าจอนะคะเด้อผู้ผู้ผู้ขายก็รอรอเด้อเจ้าค่ะ
น่าน อ่าสาธุสาธุ
ผู้ขายก็รอรอ เห็นคนรอมาได้ยังจินดาก็เลยได้สั่งเพิ่นนะคะไว้เอามาไว้ในกระเป๋าค่ะทิ้งโตกระถือเลขค่ะ
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้าง ตะขอช้างมงคล นางกวักหนังช้าง มีไว้ติดเนื้อติดตัว จะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดี ดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบน ท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
มึงเด้อ <laughs> กูจะได้ลาบมึงแท้ก็
ระวังมึงไว้ติ
นะฮะ
มึงระวังตัวไว้ติ
มึงระวังตัวไว้ บาทนี่ก็สิมาซื้อสิบเก้าอีกนี่พี่น้อง เทวดาโยนลงมาแต่ทั้งฟ้าน่ะ สองศูนย์หนึ่งเก้าวันนี้สิไปเล่าวค่ะ ไปเล่าวสิบเก้าสิบหกสิบเจ็ดพ่อ ถึกบ่ถึกบ่รู้แต่ว่าสิซื้อค่ะ <laughs> เมื่อนั่นบอกว่าสิไปเล่าวอัน ห้าสามเจ็ด สามเจ็ดห้าเล่าหูเรื่องเล่าล็อกทันทีค่ะศูนย์ศูนย์ห้าห้าศูนย์ศูนย์ล็อกหน้าล็อกหลังคอยหัวพูดแต่เลขหูขี่อหยังคือออก
ก็เห็นอยู่อยู่เฟซบุ๊ก
<laughs>
เหยียบเถือกว่าซั่น
เกียบเถือก
ผู้ขี่
หูกี่ <laughs> ออกอีหยังมันหัวว่าคอยจะซื้อเจ็ดสามห้า ไปออกห้าศูนย์ศูนย์ ยังมาหาศูนย์ศูนย์ทั้งหน้าทั้งหลังยังคอยจะขึ้นหัวขี้แตกอยู่เนี่ยเลขหูขี่นี่
ห้าห้าศูนย์ศูนย์
ห้าห้าศูนย์ศูนย์มาสั่น
ไปสิเถือกบ่
จักเป็นไผสิถือเทวดามาซื้อกับบ่ถือหรอกพี่น้อง เออแม่น แม่นความคนผู้ขาบ่
พระเจ้าล็อกก็เป็นเนาะ
ลอกคักลอกแน่ตายบ่มีหดคนเบิ่งข่อยก็สิเว้าเมื่อยจนน้ำลายปุ่มปัวกระเซออยู่ได้นี่
เว้า
อืม
นี่เดี๋ยวไปกระเปน
เนาะพี่น้องเนาะ เสร็จแล้วเรียบร้อยพี่น้อง ผัวผู้ขาฝันเมื่อคืนนี่ ฝันว่าคนหลายหลายเพิ่นว่า คนหลายๆเนี่ยมาเฮ็ดหยังล่ะเล่ เพิ่นเอาเงินมาให้ห่อใส่กันห่อใส่คือห่อเขามันไก่นี่เพิ่นว่า เปิดเบิ่งเงินเป็นตับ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  บัดนี้คนก็เจ้าสิมาญาติเอาน้ำเฮาเฮาน่ะบ่ให้เพิ่นละกอดห่อเงินไว้พี่น้องเพิ่นเอาไปฝังใส่ดินบ่ให้บ่ให้เพิ่นห้องอยู่บนเฮือนเมื่อคืนนี่นี่ล่ะค่ะ มานี่ในห้องเงินนั่นเพิ่นเขียนตัวเลขได้ให้เพิ่นว่าเขียนอีหยังล่ะหกแปด นี่ล่ะค่ะ นี่ล่ะค่ะพี่น้องผัวก็สิตัวข่อยนกก็สิตัวข่อยบัดนี่แหละข่อยสิขายเบิดแล้วก็ไป ซื้อเลขหกแปดจะไปอยู่วัดกังวัดนี่ล่ะพี่น้อง
ไปอยู่ไสล่ะบัดนี้
อยู่วัด โพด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 คักแล้วข่อยว่านกก็บอกว่าหกแปดหกแปดหกแปด บัดนี้มาเขียนเลขหกแปดใส่หัวมานอนผัวผัวฝันจนไหลเลอไหลเลิงเมื่อคืนนี่ข่อยขับมาปลุกเพิ่นอืม นี่นะ นี่ล่ะค่ะ บ้านนี่ก็สิมาขายซื้อเลขหกแปดนี่ก็สิขายมันเบิดแล้วก็สิมาอยู่วัดแล้วก็พี่น้อง ผู้ใดพร้อมมาน้ำข่อยโลดเด้อ เพราะข่อยตั้งใจเพราะข่อยบ่ซื้อหลายโตข่อยสิซื้อหกแปดหกห้าหกสาม บัดนี้ไปคำสนุนก็เจ้าก็ไปเมาเลขเก้าสามอุกอังบัดนี้ <laughs> มันก็บ่ซื้อคือกูเนาะก็เมาคักเมาแน่นะพี่น้อง ศูนย์เก้าข่อยก็สิซื้อสองศูนย์ข่อยก็สิซื้อเพราะว่าเป็นอีหยังข่อยก็สิซื้อพี่น้อง
เขาเลียบ่ล่ะ
นี่
อะไร
มันมีอีหยังกับนกผู้ขางวัดนี่
<clears throat> ไปคือเงือ
บ่ถือข่อยจะได้ลาบนกกิน
ไปคือเงือแต่นกคือขาบมาให้
ข่อยเครื่องเงินนะแท้พี่น้องนี่
โอ้เรากินอยู่
อันนี้บ่แม่นสิเว้าขี่ตัวข่อยเว้าเรื่องจริง ข่อยไปส่งลูกข่อยไปโรงเรียนขี่มอเตอร์ไซค์นกกับบินน้ำก้นข่อย นกบินไปน้ำก้นข่อยปะนกตัวนี้มันคือมาบินน้ำก้น
ยกให้ยกให้กล้องได้เห็นดีๆนะเจ้าอย่าแกล้งเออ
นี่นะคะ นี่ละค่ะให้
จับนิ่งๆ
ให้ข่อยเว้าน้ำน้ำน้ำแน่ข่อยอยากเว้าแห้งจะมันข่อยสูนน้ำนก คัน คันข่อยบ่ถือเลขงวดนี้ข่อยได้ลาบนกกินแท้ ลาบนกโซ่นกตัวไหนก็สร้างข่อยจะไปซื้อมาโลด
บ่ได้เสียแซงแจ้งพูด
นี่ละค่ะ
ดอก แม่นบ่
นะ
บ่ได้เสียแซงอีหยัง
เอาเจ้ายกตัวเลขให้เพิ่นเบิ่ง
ของแท้เลย
บ่ได้เสแสงอีหยัง
เอาเพิ่นมันก็ว่าเพิ่นเห็น ตกลงอยู่นี่ล่ะ
บาดนี่นกตัวนี้นะเจิดลงมาข่อยจอดมอเตอร์ไซค์เบิ่งว่ามันสิไปฮอดไสแล้วมันคาบอีหยังในปากเฮ็ดแพ่แว่อยู่นี่
แม่นบ่
มันบ่แม่นเรื่องบังเอิญ มันปาฏิหาริย์ให้ข่อยคักๆหรือว่าเทวดาที่ตนที่ตนข่อยบ่เพิ่นคือสิมาบัดข่อยจอดมอเตอร์ไซค์ปึ๊บ
มันเอาเลขไปขายไฟ
เออ
เก้าหนึ่งสี่
มันเอาไปขายเจ้า
บัด
ซื้อซื้อต่อบ่ปูว่าซั่น
ฟังฟังฟัง
บาดนี่แล้ว
เพิ่น
จอดรถปุ๊บนกมันบินลงมาใส่หน้ารถจึกแล้วมันก็เจิดขึ้นมันก็ขูเหนื่อยลงมาจังสิพี่น้องก็เก็บเอา เทวดาโยนเงินมาให้ บาดในมือก้อนเนี่ยฝนตกไปขายลอตเตอรี่ เก็บเงิน จริงจังขนาดพี่น้อง มิแต่แนวมาตัวข่อยหรือว่ามันเป็นเรื่องจริงพี่น้องช่วยตัดสินใจให้ข่อยแน่ข่อยสิเอาอีหยังละมาซื้อละบัดนี้ฮะ
เพื่อมาตรงกันคัก
มันตรงกันคักอันนี้ก็หนึ่งเก้าแปดหกเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็หนึ่งเก้าสองศูนย์เนี่ยค่ะพี่น้อง มันนี่ข่อยไปขายลอตเตอรี่นุกพันกระบอกข่อยอีกหกแปดหกแปดหกแปดโอ้ยกักบัดนี้ บัดเอาเอาเลขมาเสี่ยงใส่หัวมันนอนผัวผัวก็ฝันมาได้เงินเป็นห่อเป็นห่ออยู่ไหลเหลอไหลเลิงยันคนมาหยาด ซื้อคักซื้อแน่ละพี่น้อง มาโลดมาอยู่วัดน้ำข่อยนี่ขายออกวัดแล้วก็มาซื้อเลข
วัดเพิ่นสิให้อยู่บ่ก่อนสิพามาอยู่
มากวดใบไม้ใบตองอีกมากินข้าววัดไม่ได้ซื้อค่าน้ำค่าไฟเขาก็บ่ต้องจ่าย
ถามพระเพิ่นสักก่อนแหน่
เฮ้ยเฮ้ย
อืม นี่แหละครับพี่น้อง
นี่แม่
มีคนเบิ่งข่อยไปสมาสิบเอ็ดคน
เจ้าเบิ่งรู้นี่สองร้อยเท่าไหร่นั่น
โอ้ก็กดไม่ข่อยแน่จักพันนะพี่น้อง
สองร้อยสามสิบเอ็ดท่าน อยู่นี่มันก็ซ่องน้อยอันนี้นี่นี่
ซื้อไปนั่นนะพี่น้องมีแต่แปดหกตัวเดียว ผัก
นกบอกหกแปดหรือแปดหก
หกแปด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 มัน เดี๋ยวขอยจัดการ ฮะ
เบิ่งคือเก่าล่ะ
ข่อยม่วนอยู่ผู้เดียวพี่น้องเบิดวัดมีข่อยเว้าอยู่เสียงดังผู้เดียวนี่ล่ะ เอาเอาเอา มักอยู่บ่ครับพี่น้องมักอยู่บ่พี่น้อง นี่ล่ะค่ะถึงสิหลายโตแต่ว่าพี่น้องกับพิจารณาเบิ่งนะคะเนาะข่อยไปได้มาอยู่ใส่อยู่ใส่ข่อยก็บ่เมาให้พี่น้องฟังมันหลายๆโตค่ะพี่น้อง
แต่ว่าตัวเน้น
โตเน้นคือข่อยสิซื้อคือหกแปดหกสามข่อยว่าเลขหกมันมา
เลข เลขฝันเนาะเจ๊เนาะ
เลขฝัน บาทนี้ข่อยฝันตอนแรกนะข่อยฝันเห็นพระเมธรณีข่อยบ่เคยเห็นจักเถื่อตั้งแต่ข่อยเกิดมาจนเฒ่าป่านนี้ ข่อยเห็นพระแม่ธรณีหันเพิ่น หอมาจับมวยผมมา โคโลโคโลโคโลมา มาฮอดแล้วข่อยนั่งไห้อยู่ผู้เดียวในมือเลขออกนะพี่น้องเนาะ เสร็จแล้วเรียบร้อยพุ่นน่ะข่อยสิถือเลขเล็กน้อยให้อีกแล้ว <laughs> พี่น้องให้ข่อยคักให้ข่อยแน่แมน เสร็จแล้ว
เรียกกลับหลัง
เลขกลับหลัง
แม่งกันคันเพจกลับหลัง
เพจกลับหลังแล้วเพจคอย
คันเพจมันสิกลับหลังคัน YouTube ไม่ค่อยบอกกลับ
จังสี่บ่
เจ้าอยู่หันละเดี๋ยวคอยจะปีน คอยจะปีนกล้องคอย
เจ้าจะบ่เห็นเจ้าของ
อืม
เฮ็ดจังไหนล่ะพี่น้อง
ทั้ง ทั้งไผ่นี่สี่สี่พันท่านอยู่นี่
ของโกพารวย
โกพารวยสี่พันท่านนะครับ
เอา
เดี๋ยวสิปีนให้พี่น้องทั้งเพจได้เห็น
อืม
ได้เห็นเลขเก้กินดานะครับโนกคาบมาแม่นดีหลีเด้พี่น้องเราบ่ได้ตั้งเบ้าดิ
แม่นอีหลี ข่อยบ่ตัวคน
เก้กินดาเราบ่ตัวอยู่แล้วนะครับ
บ่ตัวค่ะข่อยได้เลขตัวใดมามันก็หลายโตอยู่แต่ว่าข่อยมาเว้าให้สู้พี่สู้น้องฟังให้พี่น้องพิจารณาในการซื้อเพราะว่าทุกอาจารย์ทุกอาจารย์ในวันที่หนึ่งมีนาคมนี่เพิ่นก็เตรียมอันให้เฮาคือกันเนาะเพราะฉะนั้นละเฮาก็ติวเข้มคือกันครับพี่น้องตัวใดเฮาบ่มาเขาเคลียร์ออกเคลียร์ออกเคลียร์ออกในมื้อนี้พี่น้องทุกคนก็สิปวดหัวในตัวเลขเนาะพี่น้องเนาะ
ใช่ละ มันคือบ่กลับให้คอยนี่ไหม
อืม บ่ยเด็กน้อยให้พี่น้อง
ให้กระยาเขาอยู่ไกลๆ
อืม
ปูขาวให้ ผู้หนามึนๆนั่นล่ะ
นั่นล่ะค่ะ อืม นี่ล่ะค่ะพี่น้อง
มันกลับหลังกล้องใส่ละบาดนี้ ฝน
ได้ออกสะก่อนอันนี้
อืม
โทรศัพท์เครื่องนั่นออกสะก่อน
เอา
ออกจากวิดีโอสะก่อน
คุณเนียงขันติวงศ์งามแล้วจ้าวะสั้น หันจอไป หาเก้แน่วะสั้นหันแล้วครับพี่น้องครับ เอางามคักพี่น้องครับแนวขาดหัวกับแห่ห้ามาให้นะครับคอยบ่เอาขึ้นเด้อ ก็ให้เจ้า
เป็นรักเอาของหลานมา
เนี่ย
ผมขอบคุณอันคุณพี่เฮฮาหลายๆกับคุณแม่มนตการ
ครับ <laughs>
กับคุณพี่รัตมณีนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ อันคุณพี่เฮฮาเพิ่นลักเอาของหลานมาให้ค่ะเนาะ
ว่าแต่ยายยายอีหน่อยๆเบิ่งคลิป แต่มันเห็น
อย่าให้แต่หลานเพิ่นเบิ่งคลิปย่านมันให้น้ำบ่ผู้ผม
สิบัดสิหกทุ่มไปเคาะเฮียนเตี้ย เป็นน้ำเอาแนวคาดผมบ่
ไปเอาแนวขาดผมคืนก็บ่ได้แล้วเนาะปัจจิใจไปปัจจิห้าไปให้ร้านให้กิ้ง นี่แหละค่ะพี่น้อง ไปมากตัวใดกะ ให้พิจารณาก่อนเนาะ
นกบอกหกแปดหกห้าแล้วสองสามหรือสามสองก็เถอะ
สามสองสามสองนกบอก อันนี้ไปขายลอตเตอรี่
ก็เลยไปได้ยินเนาะ
ไปได้ยินเพิ่น นกกับนกผีบ้าหู้ฮอตข่อยเสียงลอตเตอรี่ไม่ขายย้อนตะขออันนี้แหละค่ะกับบ่ตีเพิ่นเนาะแต่แต่ว่ามัน มันมีคุณค่าเนาะค่ะกันผู้ใดสักค่ากะ ลองลองลองสั่งเบิ่งแล้วก็ลอง ลองเอามาใส่เบิ่งว่ามันเฮาสิถือเลขบ่ค่ะ
เบอร์โทรหน้าจอเนี่ยเนาะ
ฮะเบอร์โทรก็อยู่หน้าจอเพิ่นนะค่ะเด้อ
ดีดีครับดีหลี
แม่น ดีอีหลีนะค่ะเพราะว่าหยังเห็นบ่นี่หากับมาเห็นบ่งวดบางยานี่ ศูนย์กับมานี่เห็นบ่แต่ว่าบ่มักศูนย์ค่ะ
ครับ
แม่นอยู่ในกระเป๋าตลอดนะคะเงินกับบ่ขาดกระเป๋าเด้อค่ะเด้อเพราะเพราะมันสิขาดมันกับเกี่ยวมากคือเก่าค่ะย้อนตะขอสร้างอันนี้ค่ะ
ที่ขาดในกระเกียวมันก็เขา
อืม
เกี่ยวมากคือเก่าค่ะบ่แม่นเกี่ยวสร้างได้จังเดียวเกี่ยวเงินมาจากกระเป๋าเฮาก็ได้ค่ะจ้า
ครับ
ลองเบิ่งนะคะเด้อมักก็ซื้อมาค่ะ ลองเสียงโชคลองเบิ่งเนาะ
บูชาไม่ได้เบอร์โทรหน้าจอเนาะ
นี่นะคะเบอร์โทรหน้าจอนะคะเด้อผู้ผู้ผู้ขายก็รอรอเด้อเจ้าค่ะ
น่าน อ่าสาธุสาธุ
นี่แหละค่ะ ผู้ขายก็รอรอ เห็นคนรอมาได้ไงจินดาก็เลยได้สั่งเพิ่นนะคะไว้เอามาไว้ในกระเป๋าค่ะทิ้งโตกระถือเลขค่ะ
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง